สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องกูรูพาเฮงค่ะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆ จากช่องกูรูพาเฮงนะคะ วันนี้เรามีแนวทางตัวเลขนำโชคมาฝากค่ะ มาเฮงไปด้วยกันกับกูรูพาเฮง แนวทางตัวเลขรอคุณอยู่ เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการพิจารณาเกี่ยวกับตัวเลข โดยอ้างอิงจากสถิติและความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ทางผู้จัดไม่สนับสนุนให้กระทำการในสิ่งที่ผิดกฎหมายในทุกกรณี และคลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมและแฟนๆช่องกูรูพาเฮงทุกท่าน กลับมาพบกันเป็นประจำทุกวันกับการพูดคุยและวิเคราะห์แนวทางตัวเลขโดยอ้างอิงจากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัว เพื่อใช้เป็นแนวคิดประกอบการตัดสินใจนะคะ ก่อนที่เราจะไปดูแนวทางของงวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แอดขอพาทุกท่านย้อนกลับไปดูผลรางวัลจากงวดที่แล้วกันก่อนนะคะ แนวทางที่ผ่านมาแอดได้วิเคราะห์แนวทางไว้ที่เลขเด่นสี่และรองสามนะคะ ซึ่งแนวทางของเลขเด่นสี่ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปนะคะ อันนี้ก็ไปตรงกับสองตัวบนของฮานอยเฉพาะกิจและฮานอยพิเศษนะคะ แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับทุกท่านที่ใช้แนวทางของเลขเด่นสี่ไปประกอบการพิจารณานะคะ และแนวทางของเลขรองสามนะคะ อันนี้ก็ไปตรงกับสองตัวล่างของฮานอย วี ไอ พี แนวทางของเลขรองสามก็เข้าแค่ฮานอย วี ไอ พี นอยเดียวนะคะ ก็ถือว่าแนวทางของเลขเด่นเลขรองก็เข้าอยู่หลายนอยนะคะ เอฟ ซี เดี๋ยวเราไปดูแนวทางของตัวเจาะนะ ที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปเมื่องวดที่ผ่านมากันนะคะ แนวทางตัวเจาะที่แอดวิเคราะห์ให้เป็นแนวทางก็จะมีเลข สี่ ห้า นะคะ อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับสองตัวบนของฮานอยพิเศษนะคะ แล้วก็ตัวเจาะอีกตัวหนึ่งนะที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปก็คือเลข เจ็ดสาม ค่ะ ซึ่งอันนี้เขาเข้าตรงๆสำหรับสองตัวล่างของฮานอย วี ไอ พี นะคะ ก็ถือว่า เอฟ ซี ท่านใดที่ชื่นชอบในส่วนของตัวเลข สี่ ห้า แล้วก็ เจ็ดสาม ที่แอดได้วิเคราะห์ให้เป็นแนวทางไปประกอบการพิจารณา แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และแนวทางในส่วนของกลุ่มตัวเลขสามตัวนะคะ โอเค งวดที่แล้วก็ได้เฮกันอีกครั้งนะคะ เพราะว่ากลุ่มเลขสามตัวที่แอดได้วิเคราะห์ให้ไปก็จะมีเลข สี่ หก แปด นะคะ อันนี้ก็ไปใกล้เคียงกับผลรางวัลของฮานอยเฉพาะกิจนะคะ เนื่องจากผลรางวัล ฮานอยเฉพาะกิจออก หกแปดสี่ นะคะ แม้ว่าโอเคจะไม่ได้เข้าตรงๆ แต่ก็ถือว่าแนวทางที่แอดวิเคราะห์ให้ไปก็ใกล้เคียงอยู่นะคะ เอฟ ซี แอดก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ เอฟ ซี อีกครั้งนะคะสำหรับกลุ่มเลขสามตัวนะ และสำหรับท่านใดที่นำแนวทางของแอดไปใช้แล้วมีโชค แอดขอแสดงความยินดีจากใจนะคะแนวทางทั้งหมดที่แอดนำเสนอมาในคลิปนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเลขเด่น เลขรอง เลขเจาะ หรือว่าในส่วนของกลุ่มเลขสามตัว ล้วนมาจากการวิเคราะห์จากสถิติย้อนหลังและประสบการณ์ส่วนตัวเท่านั้นนะคะ มิได้มีเจตนาชักชวนให้เล่นการพนัน และไม่สามารถรับประกันผลลัพธ์ใดๆได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เอฟ ซี ขอให้ทุกท่านใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่างเหมาะสมนะคะ สุดท้ายนี้แอดขอขอบคุณจากใจค่ะสำหรับทุกกำลังใจที่ เอฟ ซี ยังติดตามกันมาอย่างสม่ำเสมอขอบคุณจริงๆค่ะ หากท่านใดชื่นชอบคลิปนี้และคิดว่าเนื้อหามีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามช่องกูรูพาเฮงไว้ด้วยนะคะ ถ้าเป็นไปได้ช่วยดูคลิปให้จบและอย่ากดข้ามโฆษณา แอดจะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยนะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะ และสมหวังในทุกประการ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปรับชมแนวทางของหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ว่าจะมีแนวทางเป็นอย่างไร เชิญไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ แนวทางฮานอย รอบเฉพาะกิจ พิเศษ ปกติ และ วี ไอ พี งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด
ไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกูรูพาเฮงนะคะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะเป็นแค่เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะถ้าชอบก็สามารถติดตามกันได้ถ้าไม่ตรงใจก็สามารถปล่อยผ่านไปได้เลยค่ะ